แก้วจ๋า มาหากุมารอีกแล้ววันนี้ มาหาเลขเด็ดเหรอจ๊ะแก้วจ๋า ถามกุมารสิ ถามกุมารสิ มีเลขอะไรบ้าง อ่ะถามกุมารให้หน่อยเร็ว มีเลขอะไรบ้างแก้วเอ้ย มาดูกันมาดูกัน วันนี้กุมาร สะพายย่ามสีแดงด้วยนะ เอา มาเร็วเร็วแก้วจ๋า แก้วเร็วถามกุมารก่อนได้เลขอะไร ทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ แก้ว ทำไมแก้วต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยจ๊ะ ทำไม ชอบมากเลยเหรอ?